คะอยู่ประมาณ 5 กิโล เดี๋ยวบางท่านคิดว่ากุ๊กไก่อยู่ตรงไหนของศาลายานะคะ อยู่บางกรวยแต่ฝั่งศาลายาค่ะ อ่ะเดี๋ยวกุ๊กไก่ก็จะ เขียนแผนรายได้ให้ดูนะคะว่ารายได้ของบริษัทโขงชีมูลเป็นแผนไบนารี่นะคะ มี 3 ข้ออะไรบ้างแล้วเราเข้าในเงื่อนไขข้อไหนของบริษัทบ้างนะคะ รายได้นะคะ แผนการขายการตลาดของบริษัทโขงชีมูลเป็นแบบไบนารี่นะคะ รายได้ข้อที่ 1 ที่บริษัทจะจ่ายให้เรานะคะ 1 ก็คือรายได้ค่า Active นะคะ ค่า Active ตรงนี้บริษัทจ่ายให้เราถึง 150% เลยทีเดียวนะคะพี่น้องคะมองเห็นไหมรายได้ข้อที่ 1 คือค่า Active Bonus Active คืออะไรอะกุ๊กไก่อะไรคือ Active นะคะ ค่า Active Bonus ก็คือนะคะค่าออกไปทำงานนะคะ หรือว่าค่าออกไปปล้ำตัวนะคะ หรือว่าค่า Action บางคนเขียนแบบบางคนอาจจะเข้าใจแบบนั้นนะคะ Active หรือว่า Action นะคะ ก็จะเป็นนะคะบริษัทจะเล็งเห็นถึงความสำคัญว่าการที่เราไปเปิดนะคะ แนะนำคนใหม่ๆมาเปิดแพ็กเกจตรงนี้มีค่าใช้จ่ายเราต้องนะคะ ไม่ได้เป็นลูกค้าคนเดิมที่เราจะต้อง คือเราเคยแนะนำแล้วแต่นี้คือการแนะนำลูกค้าคนใหม่ๆ มาเปิดแพ็กเกจกับเรา ตรงนี้มันก็ มีค่าใช้จ่ายในการเดินทางหรือว่ามันจะเป็นเรียกว่าอะไรมีค่าใช้จ่ายนะคะ บริษัทก็เลยให้ค่า Active ตรงนี้ถึง 150% เลยทีเดียวนะคะ แล้วจะถามว่าคนเดิมนะคะ คนเดิมที่มาเปิดแพ็กเกจกับเราแล้วเขาซื้อสินค้าซ้ำเขาไม่ได้ทำธุรกิจอะไรเลย เขาจะเป็นผู้บริโภคอย่างเดียว เขาซื้อซ้ำในรหัสเดิมของเขา เราจะมีรายได้ไหมอัพกุ๊กไก่นะคะอัพกุ๊กไก่ตอบเลยนะคะว่าเราจะมีรายได้ในข้อที่ 2 ค่ะพี่น้องค่ะข้อที่ 2 ตรงนี้นะคะ เราจะมีรายได้ตลอดเลยนะคะ ซื้อซ้ำในรหัสเดิมเราก็จะได้นะคะ เราเรียกว่าค่าแนะนำค่าแนะนำคนที่เราแนะนำด้วยตัวเองนะคะ เราเรียกว่าชั้นลูกนะคะ ชั้นลูกตรงนี้บริษัทจ่ายให้เรา 50% นะคะพี่น้องค่ะนะคะ ลูกของเรานะคะ คนที่เราไปแนะนำแล้วเขาใช้สินค้าดีนะคะ ใช้ดีบอกต่อ อันนี้เป็นเครือข่ายผู้บริโภค เครือข่ายผู้บริโภคจะไม่มีการโฆษณาสินค้า เราไม่ได้จ้างพรีเซนเตอร์มาโฆษณาสินค้าให้เป็นที่รู้จักนะคะ พี่น้องค่ะ พวกเรานักธุรกิจนี่แหละเป็นการตลาดเองเป็นพรีเซนเตอร์กันเองนะคะ พี่น้องค่ะ ตรงนี้ลูกของเรานะคะเขาใช้สินค้าแล้วดีมากกินกาแฟแล้วดีมากเลยสวยใสได้ไปใน1ถุงเลยเขาก็ไปแนะนำคนอื่นต่อ พอแนะนำคนอื่นต่อนะคะ เราก็จะมีรายได้ค่าแนะนำชั้นหลาน ค่าแนะนำชั้นหลานนะคะพี่น้องค่ะชั้นหลานตรงนี้นะคะบริษัทจ่ายให้ 20% นะคะ 20% ของที่ คนที่ลูกเราไปแนะนำนะคะเปิดแพ็กเกจเท่าไหร่ก็แล้วแต่บริษัทจ่ายให้ 20% แพ็กเกจของบริษัทโขงชีมูลมี2แพ็กเกจนะคะพี่น้องค่ะ1ชิ้นหรือ375บาทเรียกว่าเป็นแพ็กเกจ Diamond นะคะรับสินค้า1ชิ้น รับ PV ไป50 PV นะคะอีก1แพ็กเกจคือแพ็กเกจ Double Diamond นะคะมี500 PV นะคะหรือว่าสินค้านะคะ10ชิ้นหรือว่าเป็นเงินนะคะ 3,750 บาทหรือจะมากจะน้อยกว่านั้นก็ได้เพราะว่าสินค้าอีก5ตัวราคาสูงกว่า375 บาทบริษัทจะดูตรงที่ว่าเรามาเปิด กี่ PV นะคะ50 PV คือแพ็กเกจ Diamond 500 PV คือแพ็กเกจ Double Diamond นะคะพี่น้องค่ะแพ็กเกจ Double Diamond นะคะรับรายได้สูงสุด 1,50,000 บาทนะคะส่วนแพ็กเกจ Diamond รับรายได้สูงสุด 750,000 บาทค่ะพี่น้องค่ะนะคะแผน binary นะคะมีซ้ายและมีขวามีซ้ายและมีขวาถ้ามีข้างเดียวเรายังไม่มีคู่แต่พอเรามีซ้ายและขวานะคะเข้าเงื่อนไขข้อที่3นะคะบริษัทจ่ายค่าจับคู่นะคะ ค่าจับคู่ให้ 50% ของคะแนนฝั่งอ่อนนะคะพี่น้องคะ มี2ฝั่งที่ผู้ไก่บอกนะคะ binary นะคะบังคับซ้ายกับขวาถ้าด้านไหนมีคะแนนน้อยกว่าเราเรียกว่าฝั่งอ่อนด้านไหนมีคะแนนเยอะกว่าเราเรียกว่าฝั่งแข็งนะคะพี่น้องคะแผนรายได้ของบริษัทโค้งชีมูลเป็นแบบ binary นะคะมี3ข้อ4ช่องทางแค่นี้นะคะเดี๋ยวกุ๊กไก่จะเขียนผัง วงกลมของอากุ๊กไก่ให้ดูนะคะว่ามาเปิดแพ็กเกจกับทีม375 Get Rich แล้วเนี่ยอากุ๊กไก่รับสินค้าไป1ชิ้นแล้วแนะนำเพื่อนนะคะ2คน อากุ๊กไก่จะมีรายได้แบบไหนบ้างหรือนะคะพี่น้องคะ สำหรับ บริษัทโขงชีมูลนะคะการเปิดแพ็กเกจ1คนสามารถเปิดได้3รหัสนะคะรหัสละ1ชิ้นหรือรหัสละ10ชิ้นก็ได้แล้วแต่เรานะคะแต่ณตอนนี้นะผู้ไก่จะยกตัวอย่างตัวเองนะคะมาเปิด1รหัสแล้วแนะนำเพื่อนมา2คนซ้ายขวาแล้วรายได้ของอากุไก่เป็นแบบไหนบ้างนะคะเดี๋ยวอากุไก่จะเขียน3วงกลมนะคะ3วงกลมของอากุไก่ให้ดูนะคะว่ารายได้มาแบบไหนนะคะ สมมตินะคะว่าวงกลมวงนี้เป็นอัพกุ๊กไก่นะคะพี่น้องคะบางท่านพอเห็นวงกลมนะคะด้วยความเชื่อนะคะความที่เราเคยผ่านมาว่าวงกลมมันคือแชร์ลูกโซ่แน่ๆแง่มๆเลยนะคะกุ๊กไก่มาโชว์แง่มๆเลยนะคะแชร์ลูกโซ่แน่ๆนะคะตรงนี้เราทำงานเครือข่ายเราสมมุติตัวเองเป็นวงกลมวงแรกแล้วเพื่อนที่ตามมาก็เป็นวงกลมที่ต่อๆกันลงมาตรงนี้สำหรับบริษัทโขงชีมูลนะคะผ่านสกบมาแล้วเรียบร้อยวันที่2กรกฎาคมปีพ.ศ. 2561 ของเราเป็นงานเครือข่ายไม่ใช่เป็นงาน แชร์ลูกโซ่อย่างแน่นอนนะคะอากุไก่มั่นใจนะคะอากุไก่นะคะมาเปิดแพ็กเกจกับทีม 375 เคตริกนะคะพี่น้องคะ มาเปิดนะคะมีปัญหาเรื่องวุ้นในตาเสื่อมก็มาเปิดนะคะตัว Water Eye นะคะ375 บาท 50 PV ตรงนี้อากุไก่ก็จะได้เป็นตำแหน่ง Diamond นะคะ แพ็กเกจ Diamond ของเรานะคะไม่มีค่าสมัครนะคะพี่น้องค่ะ375 บาทนะคะ ก็คือเป็นแพ็กเกจแล้วก็รับสินค้าไป 1 ชิ้นนะคะแพ็กเกจ Diamond รับรายได้สูงสุดต่อเดือน 750,000 บาทนะคะพี่น้องคะเอาโอเคตอนนี้กุ๊กไก่ก็มาเปิดแพ็กเกจ Diamond กับบริษัทโขงชีมูลกับทีม 375 เกตดิสเรียบร้อยนะคะก็นะคะใช้ดีมากเลยกุ๊กไก่ก็แนะนำพี่นะคะเข้ามา1คนนะคะแนะนำพี่เข้ามา1คนสมมติตรงนี้นะคะอากุ๊กไก่แนะนำพี่รวยมานะคะพี่รวยมานะคะพี่รวยก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพตาเหมือนกันนะคะดู TikTok ดูเฟซดูไลน์ทั้งวันมาเปิดแพ็กเกจ375 บาทนะคะรับไป50 PV เหมือนกันนะคะ ก็มาเปิดแพ็กเกจเดียวกับอากุไก่เลยนะคะมาดูรายได้ที่บริษัทจะจ่ายอากุไก่นะคะว่าเข้ากับเงื่อนไขไหนบ้างนะคะพี่น้องคะเงื่อนไขข้อที่1นะคะคือค่า Active นะคะค่า Active ตรงนี้อากุไก่ไปแนะนำพี่รวยมานะคะพี่รวยก็มาเปิดแพ็กเกจตรงนี้บริษัทจ่าย 150% ของ 50 PV ตรงนี้นะคะบริษัทจ่ายให้อากุไก่75 บาท นะคะแล้วยังมีรายได้ค่าแนะนำชั้นลูกด้วยเพราะว่าพี่รวยนะคะติดกับอากุไก่เลยนะคะก็ได้ค่าแนะนำชั้นลูกอีก 50% ของ 50 PV ตรงนี้อากุไก่นะคะได้ 25 บาทบริษัทจ่ายให้อากุไก่ 25 บาท เรามาดูนะคะว่า ตรงวงกลมตรงนี้นะคะอากุไก่แนะนำพี่รวยมานะคะได้ค่า Active 75 บาทได้ค่าแนะนำชั้นลูก 25 บาทตรงนี้นะคะ บริษัทจ่ายให้อากุไก่100 บาท นะคะ100 บาทแนะนำพี่รวยมา1คนนะคะอากุไก่ได้รับเงินจากบริษัท100 บาทบริษัทโค้งชีมูลนะคะจะจ่ายโบนัสให้กับนักธุรกิจทุกๆ5วันนะคะ1เดือนบริษัทจ่ายให้6รอบนะคะพี่น้องคะนะคะทันกินทันใช้แน่นอน เมื่ออากุไก่แนะนำพี่รวยมาแล้วนะคะพี่รวยก็มาเปิดแพ็กเกจแล้วก็อากุไก่ก็ได้รับค่าแนะนำจากบริษัท100 บาทไม่ช้าอยู่ใหญ่นะคะ อากุไก่ก็ยังมีพี่อีก1คนนะคะแนะนำพี่รุ่งมา พี่รุ่งกับพี่รวยก็มาพร้อมอากุไก่พี่รุ่งก็ดู TikTok ดูไลน์ดูเฟซทั้งวันเลยมีปัญหาเรื่องตานะคะก็มาเปิดแพ็กเกจนะคะ Diamond 375 บาทเหมือนอากุไก่เลยนะคะมาถึงตรงนี้นะคะบริษัทก็จ่ายนะคะค่าแนะนำในที่อากุไก่แนะนำพี่รุ่งมานะคะ100 บาทเหมือนกันนะคะแผนการขายไบนารี่นะคะมี2ข้างซ้ายและขวาตอนนี้อากุไก่นะคะเข้าเงื่อนไขของบริษัทเรียบร้อยแล้วนะคะเรามาดูนะคะว่าเงื่อนไขในข้อที่3บริษัทจ่ายค่าจับคู่นะคะตรงนี้นะคะ ให้เรา50%ของคะแนนฝั่งขาอ่อนนะคะพี่รุ่งนะคะ50 PV พี่รวย50 PV นะคะตรงนี้นะคะบริษัทจ่ายค่าจับคู่ให้อากุไก่ตรงนี้นะคะ1คู่จ่ายให้25 บาทค่ะพี่น้องคะนะคะ1คู่จ่ายให้25 บาทเรามาสรุปรายได้นะคะของอากุไก่นะคะแนะนำเพื่อนมานะคะซ้ายขวาคนละ1คนรายได้นะคะของอากุไก่นะคะแนะนำพี่รวย100แนะนำพี่รุ่ง100แล้วก็ได้ค่าจับคู่อีกที่25 บาทนะคะรวมนะคะอากุไก่แนะนำเพื่อนมา2คนนะคะก็ได้รับรายได้จากบริษัท225 บาทค่ะพี่น้องค่ะตรงนี้นะคะถ้าเราไปแนะนำก็ปิดแพ็กเกจ Double Diamond 500 PV นะคะเราก็จะได้นะคะฝั่งละ 1,000 บาทแล้วก็ได้ค่าจับคู่ตรงนี้250 บาทนะคะพี่น้องค่ะแต่อันนี้กุไก่จะยกตัวอย่างแค่เปิดแพ็กเกจแค่375 บาทบอกแล้วว่ามีเงินแค่375 บาทคุณก็สามารถที่จะรับเงินแสนได้นะคะพี่น้องค่ะลงหลักร้อยแต่รับหลักแสนดีไหมคะพี่น้องค่ะ1เดือนนะคะบริษัทจ่าย6รอบนะคะ6รอบตรงนี้ 750,000 บาทบริษัทจะแบ่งจ่ายนะคะ6รอบรอบละ 150,000 บาทต่อรอบนะคะสูงสุดได้นะคะ 150,000 บาทต่อรอบนะคะส่วนค่ารักษายอดนะคะพี่น้องคะมาเปิดแพ็กเกจใน2เดือนแรกนะคะเริ่มจากวันแรกนับไป2เดือนบริษัทยังฟรีค่ารักษายอดอยู่นะคะพี่น้องคะแต่เริ่มจาก3เดือนนะคะก็เริ่ม3เดือนนะคะเดือนที่3เราจะต้องรักษายอดนะคะให้กับบริษัทมีเงื่อนไขว่าคุณจะต้องรักษายอด20 PV นะคะหรือ125 บาทนะคะ ต่อ1รหัสนะคะ นะคะต่อ1รหัส บริษัทอนุญาตให้1คนนะคะสามารถเปิดได้3รหัสนะคะแต่ณตอนนี้ผู้ไก่ยังเปิด1รหัสอยู่นะคะแต่บริษัทสามารถที่จะให้เราเปิดได้3รหัสใน3รหัสตรงนี้ติดกันตรงนี้แบบนี้ก็ได้หรือว่าเราจะมาเปิดข้างล่างก็ได้นะคะพี่น้องค่ะ นะคะแต่ถ้าเกิดว่าสำหรับคนที่เป็นนักธุรกิจมาเห็นแผนที่ผู้ไก่กำลังเขียนนะคะผู้ไก่นะคะแนะนำให้เปิดทีเดียว3รหัสเลยรหัสละ375 บาทนะคะรับสูงสุดรหัสละ 750,000 บาท3รหัสนะคะพี่น้องค่ะนะคะลงหลักพันได้หลักล้านนะคะพี่น้องนะคะ 750,000 บาทคูณ3เข้าไปนะคะตรงนั้นนะคะลองดูนะคะว่าได้เท่าไหร่ ลงทุน3รหัสรหัสละ375 บาท3รหัสก็ 1,125 เงินพันแลกกับเงินล้านนะคะพี่น้องสำหรับที่บริษัทโค้งชีมูลแผนการขายแบบไบนารีนะคะแล้วนะคะ เรามาดูต่อนะคะว่าถ้าเกิดพี่รุ่งกับพี่รวยนะคะแนะนำเพื่อนต่อคนละ2คนนะคะอากุไก่จะได้อะไรนะคะพี่รวยนะคะก็ใช้ดีเหมือนกันนะคะใช้สินค้าแล้วดีก็ไปแนะนำเพื่อนต่อ2คนนะคะ แนะนำเพื่อนต่อ2คนพี่รุ่งนะคะก็แนะนำเพื่อนต่อ2คนนะคะ แนะนำคนต่อ2คนมาเปิดแพ็กเกจนะคะอากุไก่จะ เปิดนะคะแค่แพ็กเกจ Diamond นะคะ375 บาทก็มีธุรกิจได้นะคะแฟรนไชส์ละ375 บาทนะคะมาเปิดคนละนะคะ1แฟรนไชส์50 PV นะคะ50 PV เหมือนอากุไก่เลยนะคะว่าแนะนำเพื่อนนะคะ2คนคนละ50 PV ก็จะมีรายได้นะคะตรงนี้อากุไก่ได้225พี่รวยก็ได้225พี่รุ่งก็ได้225เหมือนกันนะคะพี่น้องคะ นะคะพี่รุ่งกับพี่รวยนะคะบริษัทจ่ายค่าแนะนำให้ได้นะคะชั้นลูกนะคะแล้วก็ค่า active นะคะแล้วก็ค่าจับคู่225 บาทแล้วอากุไก่ได้อะไรนะคะไม่ได้แนะนำคนต่อนะคะมาดูรายได้ช่องทางที่4ของอากุไก่นะคะว่ามีข้อไหนนะคะค่าแนะนำชั้นหลานนะคะพี่น้องค่ะพี่รุ่งกับพี่รวยแนะนำคนต่อมา2คนก็เป็นหลานของอากุไก่นะคะบริษัทจ่ายค่าแนะนำชั้นหลานให้ 20% ของ แพ็กเกจที่มาเปิดของ PV ที่มาเปิดนะคะพี่รุ่งกับพี่รวยแนะนำเพื่อนมา2คนนะคะมาเปิดคนละ50 PV 50 PV คูณ 20% ในชั้นหลานตรงนี้รายได้ของอากุไก่ชั้นหลานนะคะก็ได้เม็ดละ4เม็ดละ10 บาทมีซ้าย2คนขวา2คนนะคะตรงนี้นะคะค่าแนะนำชั้นหลานอากุไก่ได้40 บาท นะคะหลาน4คนได้คนละ4ได้คนละ10 บาท4คนก็ได้40นะคะแล้วกุไก่ก็ยังมีนะคะรายได้ในค่าจับคู่นะคะเพราะว่าพี่รุ่งนะคะแนะนำเพื่อนมา2คนคนละ50 PV PV ตรงนี้ก็จะขึ้นถึงอากุไก่นะคะ100 PV นะคะพี่น้องคะแล้วพี่รวยก็เหมือนกันนะคะคนละ50 PV PV ที่พี่รวยแนะนำมาก็ขึ้นถึงอากุไก่นะคะ100 PV เหมือนกันนะคะเรามาดูค่าจับคู่จ่ายนะคะบริษัทบอกว่าจับค่าจับคู่จ่ายให้ 50% ของฝั่งขาอ่อนนะคะซ้าย100ขวา100เท่ากับ2คู่นะคะตรงนี้นะคะเรามี2คู่2คู่บริษัทจ่ายค่าจับคู่ให้50 บาทนะคะตรงนี้รายได้ของอากุไก่ก็บวกอีก50นะคะรายได้ของอากุไก่นะคะชั้นหลาน40 บาทแล้วก็ค่าจับคู่อีก50 บาทอากุไก่ไม่ได้แนะนำใครมานะคะหนึ่งในถึงชั้นนี้อากุไก่มีรายได้90 บาทค่ะพี่น้องคะ นะคะดีไหมคะ90 บาท นะคะมีรายได้จากการที่พี่รุ่งกับพี่รวยนะคะแนะนำคนมาได้90 บาท นะคะพี่น้องคะมาถึงตรงนี้นะคะบริษัทจ่ายสูงสุดนะคะรอบละ 125,000 บาทถ้าเกิด 125,000 บาทนะคะพี่น้องเราจะต้องมีนะคะฝั่งซ้ายนะคะ 250,000 PV นะคะพี่น้อง ฝั่งขวานะคะ 250,000 PV เราถึงจะมีรายได้ค่าจับคู่ต่อรอบตรงนี้นะคะ 125,000 บาทนะคะพี่น้องคะแล้ว250,000 PV ตรงนี้ถ้าเกิดเราจะนับเป็นชิ้นจะมีกี่ชิ้นนะกุ๊กไก่ตรงนี้นะคะ 250,000 PV ก็จะต้องแจงนะคะมียอดฝั่งซ้ายนะคะ 5,000 ชิ้น ขวา 5,000 ชิ้นเราถึงจะมีนะคะ PV 250,000 PV แล้วจะมีรายได้นะคะต่อรอบนะคะ 125,000 บาทนะคะพี่น้องคะ รายได้ตรงนี้นะคะ 125,000 บาทเราไม่ได้รับภายในเดือนเดียวหรือว่าวันเดียวหรือว่าปีเดียวนะคะพี่น้องค่ะเราเป็นนักธุรกิจเครือข่ายคำว่าเครือข่ายเราต้องมีนะคะผู้บริโภคของเรานะคะที่บริโภค เข้ามานะคะอยู่ในใต้องค์กรของเรานะคะข้างละ 5,000 ชิ้นนะคะ 5,000 ถุงนะคะ ถ้าเกิดว่าเราได้รับรอบไหนที่คะแนนของเราขึ้นมานะคะฝั่งซ้ายขวา 250,000 คะแนนนะคะเราก็รับรายได้ค่าบริหารทีมไปเลยนะคะ 125,000 บาทนะคะแล้วบริษัทจะฟรีค่ารักษายอดให้เรา2 เดือนนับจากที่วันที่เราเปิดแพ็กเกจนะคะพี่น้องค่ะแล้วถ้าเกิดเดือนที่3เรารักษายอดนะคะถ้าลูกของเราคนที่เราแนะนำมาเขาเป็นคนรักษายอดตรงนี้นะคะ20 PV นะคะบริษัทยังเอามาคำนวณให้เรานะคะในชั้นลูกตรงนี้ 50% นะคะของ20 PV เราก็ได้ลูกนะคะรักษายอดเราได้10 บาทส่วนชั้นหลานนะคะรักษายอดนะคะ20 PV นะคะ 20% นะคะตรงนี้เราได้ชั้นหลานอีก4 บาทนะคะพี่น้องคะรายได้ค่ารักษายอดคะแนนค่ารักษายอดลูกหลานเรารักษายอดคะแนนตรงนี้นะคะบริษัทยังเอามาคำนวณเป็นรายได้ให้กับเราเหมือนกันนะคะเหมือนเดิมเลยนะคะทุกอย่างนะคะที่อยู่ในผังนะคะอยู่ในแผนนะคะทุกอย่างบริษัทของชีมูลนะคะไม่มีแผนหน้าแผนหลังแผนหลอกแผนลวงแผนซับแผนซ้อนแผนรายได้นะคะมีแค่นี้จริงๆนะคะพี่น้องคะไม่มีแผนหน้าแผนหลังอะไรนอกเหนือจากตรงนี้แล้วนะคะ นะคะพี่น้องคะ รายได้แผนไบนารีของบริษัทโขงชีมูลมีแค่นี้จริงๆนะคะ หากนักธุรกิจท่านไหนนะคะ ธุรกิจที่ท่านอยู่ที่ทำอยู่นะคะ อาจจะมองแล้วว่ามันหนักเกินไปนะคะ ท่านต้องรับผิดชอบ ของสินค้าสต็อกไว้เยอะแยะนะคะ แล้วก็การเรียนรู้นะคะก็ยากลำบากนะคะ ก็สามารถที่จะลองนะคะมาลองมาทดลองมาทักเอาไก่มานะคะ ลองมาเปิดแพ็กเกจนะคะ กับบริษัทกับโขงชีมูลนะคะ กับทีมอากุไก่นะคะ แล้วลองมาศึกษาระบบของพวกเราดูนะคะ ตรงนี้นะคะไม่สามารถที่จะไปล่อไปลวงท่านมาเปิดแพ็กเกจได้นะคะเราไม่จำเป็นต้องให้ท่านเนี่ยมาเปิดแพ็กเกจใหญ่ ๆ เลยแค่ 375 บาท แล้วเรามีทีมที่มากพอเราก็รับรายได้ตรงนี้ 25 บาทเมื่อไหร่มันจะรวยครับกุ๊กไก่นะคะ ตรงนี้นะคะถ้าเกิดว่าท่านคิดว่า 25 บาท มันรวยช้านะคะ ท่านก็สามารถที่จะบอกเอาไก่บอกแล้วว่าสามารถเปิดแพ็กเกจได้นะคะแพ็กเกจ Double Diamond 10 ชิ้นก็ 500 PV นะคะ 500 PV ค่าจับคู่ซ้ายขวาเราก็ได้250 บาท เราแนะนำเราก็ได้ 1,000 บาทนะคะ พี่น้องค่ะรหัสละ 1,000 บาท ตรงนั้นก็อาจจะเพิ่มตามจำนวน PV ที่เราได้ไปปิดแพ็กเกจมานะคะสำหรับแผนรายได้แบบไบนารี่ชี้ช่องรวยนะคะ วันนี้ลงทุนแค่ 375 บาท แต่เราสามารถรับเงินแสนได้ ลงทุนหลักร้อยรับหลักแสนนะคะ ชี้ช่องรวยของอากุไก่วันนี้ก็แผนรายได้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ พี่น้องคะเดี๋ยวกุ๊กไก่จะพาท่านนะคะ กลับไปอยู่ที่เดิมนะคะ กลับไปอยู่ที่เดิม